นะครับ เรามาสรุปผลงานหนังสติ๊กนะครับ นี่ครับ หนังสติ๊กเรา นี่ผลงานของเราเลยครับ รวมเลยครับ นี่ครับ ไซส์ big big เลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห ไซส์ big big ได้ประมาณสักสี่ตัวครับ ตรงนั้นไซส์พอทอดนะครับนี่ครับ ยังไงเราก็ ไม่อดตายครับหนังสติ๊กเป็นไงครับ ผลงานหนังสติ๊ก ไม่มีอดตายนะครับ หนังสติ๊กบ้านๆอย่างนี้เราก็ต้องเราก็ได้กินปลาครับอย่างนี้นะฮะ แค่ถือหนังสติ๊กออกมาก็ได้กินปลาครับ เนี่ยครับ ผลงานเราคือหมายศาลเจ้านะครับ ศาลเจ้าวังสว่างนะฮะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไป ทางเดินเล็กๆฝั่งคลองเล็กนั่นครับ คลองใหญ่ปลาไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ ไม่รอแต่หากินหมานครับ นะบรรยากาศเรา อันนี้จะเป็นคลองวังสมัครไอ ศาลเจ้าวังสมัครครับ เป็นนี้เป็นข้างหลังผมจะเป็นสามแยกคลองสามแยกนะครับ ใสๆเลยนะครับวันนี้ ไม่อดตายแน่นอนครับ ไม่รอแต่หากินหวานอยู่ผมไม่อดตายครับ หนังสติ๊ก จัดให้หวานเจี๊ยบ